มาแล้ว ขาเป็นไรลูก มาเร็วมานี่เร็ว มาหาแม่เร็วมา เร็ว เร็ว ตา เป็นไรลูก กินสิลูก กินสิลูก กินเลย กินเลยลูก มาทุกวันนะ อ้าว ทำไมล่ะคะ เร็ว ยองเจ ไปไหน ฮะ ขาเจ็บเหรอ หืม หืม ไปแม่จะกลับบ้านแล้ว นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอายามาฉีดขาให้เอาไหม ฮะ ยามาพ่นขาให้นะ ยาแก้ปวดนะ นะ ไปกินไป คนเก่งนะ ไป กินให้แม่ชื่นใจดิ เออ กินก่อนลูก แม่กลับบ้านก่อนนะครับ